เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะสวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ วันนี้นะคะก็จะทำอาหารจากฟักลูกนี้ค่ะ ฟักลูกนี้ก็ได้มาจากเพื่อนที่ทำสวนด้วยกันเขาให้มานะคะ ลูกใหญ่เลยค่ะ ก็จะหาเมนูที่เอาฟักอันนี้มาทำอาหารนะคะ เมนูที่คิดได้ตอนนี้ก็จะเป็นต้มจืดฟักไก่นะคะ เดี๋ยวไปหาผักในสวน แล้วก็เดี๋ยวจะทำอาหารแซ่บๆอีกอย่างหนึ่งกินคู่กับต้มจืดฟักนั่นก็คือผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพรารวมมิตร โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเก็บผักทำอาหารกันค่ะ อ้อ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อค่ะ คลิปนี้มาเก็บผักในสวนกันนะคะ เดี๋ยวไปทำอาหารไทยอร่อยๆกันค่ะ มีผักอะไรให้เราเก็บได้บ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ หัวไชเท้าแปลงนี้เก็บได้แล้วนะคะเพื่อน เร็วมากเลยอะ แป๊บเดียวเองอะค่ะ เดี๋ยวก็จะเก็บเอาไปทำอาหารกิน แต่มันแก่เร็วนะคะ โตเร็วก็แก่เร็วเหมือนกันเนี่ยค่ะ เห็นไหม ดอกออกแล้วอะ แก่เร็วเหมือนกันนะ ถอนไป2หัวนะคะ แล้วก็โยก แล้วก็ดึง นี่ค่ะ เป็นหัวไชเท้าหัวสั้นนะ พันธุ์นี้ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะ ถอนออกเลย นี่ ที่เราต้องการหรือเปล่า นี่ เพื่อนดูสิ โอเค ว้าย หัวงอนะคะ เนี่ย ดึงอย่างเงี้ย เนี่ย ต้นหอม รากมันก็ใหญ่อยู่ นี่ ขาด นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาไปทำกับข้าวแค่3ต้นก็พอแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเก็บอีกนะคะ เป็นน้ำซุปเนาะ ใส่น้ำซุป อันนี้เป็นขึ้นช่ายนะคะ อันนี้ขึ้นช่ายบ้านเรา เมล็ดมาจากบ้านเรา เป็นขึ้นช่ายพันธุ์เล็ก หอม <laughs> ขึ้นช่ายที่เรากิน ต้นเล็กๆอะนะ ขึ้นช่ายใบค่ะ เดี๋ยวเอาไอ้ เห็นไหม ใบที่มันแก่ๆก็ยังก็ไม่ได้ดูแลนะ เก็บแล้วก็เอาใบแก่ๆถอนทิ้งไปด้วยนะคะ เด็ดทิ้งไปด้วย จะได้แบบเป็นต้นใหม่ เดี๋ยวก็จะเก็บเอาไปสักกำหนึ่งกำเล็กๆ ผักชีมีอยู่แค่นี้เอง นี่ เดี๋ยวเก็บผักชีกันค่ะ ผักชีปลูกแบบบ้านๆนะคะ ไม่สวยเท่าไหร่นะ เนี่ยค่ะ ได้แล้ว ค่ะ เดี๋ยวเก็บกะเพรานะคะ เดี๋ยวก็เก็บกะเพรา ตัดเก็บไว้แบบนี้นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้เขาแตกใหม่ กะเพราตัดสั้นๆนะคะ เพราะว่ามันสูงเกินจะเกะกะทางเดินนะคะ ก็เลยจะตัดสั้น ให้เหลือตออยู่ประมาณ 2-3 นิ้วขึ้นมานะคะ เพื่อให้เขาแตกใหม่ ตัดเลย โอเค เก็บกันเลยค่ะ พริกแดง super hot นี่เม็ดใหญ่เลยนะคะ นี่ เก็บไปเลย เก็บไปแช่แข็งนะคะ เอาไปทำพริกแช่แข็งดูเม็ดใหญ่มากเพื่อนๆดูสิ เห็นไหม เม็ดใหญ่มาก แรดิช พันไอหัวเชอรี่เนี่ยค่ะ เห็นไหม แต่ละหัวใหญ่ดีจังเลยอ่ะ โห เก็บไปหมดเลยแล้วกันนะคะ แถวเนี้ย ดูสิ กำลังน่ากินอ่ะ กำลังอ้อๆอันนี้ด้วย โห โห แถวนี้หัวใหญ่เนี่ย เพื่อนๆดูสิ อุ้ย โอเค เนี่ยค่ะ เอาประมาณแค่นี้เนาะวันนี้ เดี๋ยวค่อยมาถอนนั่นใหม่ค่ะเพื่อนดูสิ โอเคค่ะ อันนี้เป็นลูกพลับนะคะ ลูกพลับก็ได้มาจากเพื่อนที่สวนค่ะ เขาให้มานะ พอดีเขารู้ว่าก้อยชอบกินลูกพลับที่ออกจะนิ่มๆนะ คือลูกพลับที่มันแก่จัดๆนะคะ ลองกดไปมันจะนิ่มๆ พวกนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ลูกพลับพวกนี้ก็จะไปทำเป็นลูกพลับตากแห้งนะคะ มันจะมีรสฝาดนิดหน่อยเป็นบางลูกค่ะ แต่ถ้าเกิดมันสุกนิ่มแบบนี้ มันจะไม่ฝาด มันจะหวาน ก้อยชอบกินแบบนิ่มๆนะคะ ก็เลยได้มาเยอะเลยนะคะ เขาให้มาตั้ง2ถุงนะ 1 2 เนี่ยก้อยก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูเห็นไหมคะ ลูกพลับ ช่วงนี้เป็นฤดูของลูกพลับค่ะ ถ้าลูกพลับที่ปลูกตามบ้านทั่วไปก็จะเป็นลูกพลับแบบนี้เนาะ ไม่เหมือนลูกพลับที่ขายนะคะ ไม่ใช่ลูกพลับแบบไร้เมล็ด อันนี้จะเป็นมีเมล็ด เมล็ดเยอะมากนะคะ ก็อาศัยว่าเดี๋ยวจะเก็บเมล็ดไปฝากเพื่อนๆที่ประเทศไทยด้วยนะ เผื่อคนชอบปลูกเนาะ ก็เดี๋ยวจะติดไม้ติดมือไปถ้าได้กลับไทยนะคะ ได้ผักจากสวนใหญ่มาแล้ว เดี๋ยวมาเก็บผักหลังบ้านกันต่อค่ะ วันนี้จะทำผัดกะเพรานะคะ ก็เลยจะเก็บถั่วฝักยาวไปด้วย เอาไปปนสักหน่อยจะได้อร่อยๆค่ะ เนี่ยเห็นไหม ออกมาใหม่เต็มเลยเพื่อนๆ สุดยอด ฮอร์โมนไข่กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรขาดนะสำหรับพืชที่กินพวกฝักพวกผลนะคะ ก็แนะนำเลยนะว่าต้องใช้นะคะ ต้องใช้ เนี่ย ไม่ต้องฉีดพ่นก็ได้นะ แค่รดลงดินก็โอเคแล้วค่ะ แล้วโอเคเดี๋ยวไปเก็บข้างหน้ากันนะคะ นี่ค่ะ เป็น ถั่วพูนะ ถั่วพูก้อยมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเก็บถั่วพูก่อนฝั่งนี้ ก้อยรดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับฮอร์โมนไข่ช้าไปนะคะ ดอกร่วงไปหลายดอกเลย เนี่ยพอรดมาปุ๊บมันก็มีมากขึ้นเห็นไหมคะ เนี่ยติดทุกอันเลยเห็นไหม คือต้องลดให้เขาแคลเซียมนะคะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวดอกมันจะร่วง ไม่ติดผลให้นะคะเนี่ยค่ะ พอก้อยลดไปก็เนี่ยเห็นไหมคะติดทุกอันนี้ก็ติดนี้ก็ติดเนี่ยนี้ก็ติด ก็ติดแล้วอะนะคะ ไม่ร่วงแล้วอะค่ะ ตอนแรกร่วงเยอะมาก เพราะว่าก้อยไม่ได้ฉีดนะคะ มัวแต่ยุ่งเรื่องลูกชายค่ะ แล้วก็ทำสวนนะ พวกเตรียมแปลงผักอะค่ะ ลืมดูผักที่เราต้องดูในบ้านนะ ก็เลยแบบ ได้กินแค่ฝักเดียวเอง นี่ เก็บ ถั่วฝักยาว อันนี้ นี่ค่ะ เก็บเลย นี่ค่ะ เด็ดเด็ด อันนี้ได้3แล้วนะคะ นี่ 4อุ้ยตายหล่น โอเค เก็บนี้อีกนะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้นะ ถั่วฝักยาว ไหนๆก็มาสวนหลังบ้านแล้ว เดี๋ยวก็จะโชว์ต้นกล้าผักให้ดูด้วยนะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มเพาะพวกบรอกโคลีผักกาดขาวกะหล่ำปีนะคะ ต้นกล้าเล็กๆน่ารักเลยค่ะ เดี๋ยว 2-3 วันนี้ก็จะลงแปลงใหญ่แล้วนะคะ สำหรับต้นกล้าผักมันมีใบจริงสัก 3-5 ใบแบบนี้ก็สามารถลงแปลงได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็หาเวลาอยู่ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างก็จะรีบลงค่ะ แบบนี้โตเร็วนะคะ ตอนนี้ก็มีทุกอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมผักแล้วก็ทำอาหารกันค่ะ ได้แล้วค่ะ ต้มจืดไก่นะคะ ใส่ผักรวมค่ะ มีทั้งหัวไชเท้าแครอทแล้วก็หัวหอมใหญ่ด้วยนะคะ ตามมาด้วยผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพรารวมมิตร รวมผักด้วยนะคะ รสชาติแซ่บอย่าบอกใครอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็เพิ่มความฟินอร่อยเข้าไปอีกนะคะ ด้วยไข่ดาวแบบครึ่งสุกครึ่งดิบแบบนี้นะคะ อร่อยมากค่ะ
しいたけ2つ。これでじゃあ十分ね。
งั้นก็ใส่เฉพาะแค่ตอนนี้ที่กิน
半分ね。
ตอนเย็นค่อยใส่เพิ่มค่ะ พอกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็กินของหวานต่อก็จะเป็นลูกพลับค่ะ ซึ่งมีในช่วงนี้นะคะ หวานอร่อยมากๆค่ะ ในตู้เย็นมีอยู่ค่ะ
ああ、ね。
ขอบคุณที่รับชมจนจบจนถึงท้ายคลิปนะคะ ในคลิปนี้ก็ได้เก็บผักมาหลากหลายชนิดเลยค่ะ เอามาสำหรับทำอาหารด้วย แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นด้วยเป็นเสบียงนะคะ เวลาที่เราอยากกินอาหารไทยอะไร เราก็แค่หยิบผักในตู้เย็นหรือว่าไปเก็บในสวนมาทำอาหารค่ะ ทำแบบง่ายๆแต่กินแล้วอร่อยนะคะ ติดใจมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ